สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นนะคะ วันนี้พบกับดิฉัน THANAWAN PANTHACHOT และคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะคะ กรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ วันนี้เราชวนคุณนิพนธ์มาจิบกาแฟดูหุ้นในช่วงเช้า แล้วก็กำหนดกลยุทธ์ให้กับนักลงทุนด้วย
ครับ
นะคะ สดจากศูนย์ดาวทาวที่สยาม Discovery Center นะคะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดัชนีหุ้นไทยเปิดมาอยู่ในแดนลบค่ะ คุณนิพนธ์คะแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็เปิดลบดีนะฮะหุ้นหุ้นจะเป็นขาขึ้นต้องเปิดลบนะฮะแล้ววันนี้เซ็ตก็ไม่ต้องการไม่ต้องการบวกมาก
ค่ะดีเหรอคะ ค่ะ อื
นะครับบวกน้อยๆ
ม บทน้อยๆหรือว่าลบก็ได้ไหมคะ
นะครับ อ่าบวกเปิดเปิดโลปิดไฮฮะ
เปิดโลปิดไฮ
ดีจะดี
ค่ะจะดี
นะครับ
นะคะ ก็ดัชนีล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพากันไปดูซะหน่อยนะคะ ก็เปิดตลาดตอนแรกเนี่ยยังเขียวอยู่นะคะ แล้วปรากฏว่าย่อตัวลงมาอยู่ในแดนลบค่ะ ตอนนี้ล่าสุดติดลบลงไป หนึ่งจุดห้าสอง จุด ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดจุดหกเจ็ด จุดนะคะ ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์อิชิตันค่ะมาแรงในช่วงเช้านี้นะคะ ก็ขออภัยนะคะสำหรับตัวของห้าอันดับทรัพย์ตัวแรกคือ True นะคะ True นี่ร้อนแรงตั้งแต่เมื่อวานนะคะ หลังจากที่มีข่าวมีพันธมิตรเข้ามาเพิ่มเสริมทุนนะคะ ก็มีการเพิ่มทุนด้วยราคาขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ล่าสุดยืน แปดบาทห้าสิบห้า สตางค์ตามติดด้วยตัวของ Jasmine ขึ้นมา สิบห้า สตางค์ Advance กับ ดี แท็ก ย่อตัวลงไปนะคะ แล้วก็ตัวของ เค ที บี ค่ะ มีแรงเทขายทำกำไรย่อหลังจากที่ขึ้นมาแรงนะคะ ส่วนตลาดหุ้นต่างประเทศเดี๋ยวไปดูกันสักหน่อยนะคะ หลังจากที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาดัชนีดาวโจนส์นะคะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ ฝากฝั่งของสหรัฐเปลี่ยนแปลงไม่มากค่ะ ส่วนฝากฝั่งของยุโรปนั้นมี ดัช เยอรมนีที่ขึ้นมา ยี่สิบ จุดนะคะ ไปตลาดหุ้นเอเชียกันต่อเลยค่ะ เช้านี้โตเกียวบวกขึ้นมาได้ สี่สิบหก จุดค่ะ ส่วนฮั่งเส็งฮ่องกงนะคะ ลงไป เจ็ดสิบเอ็ด จุด อินโดนีเซียบวก แปด จุด โซลบวกขึ้นมาได้ สาม จุดนะคะ ส่วนตลาดหุ้นของไทยค่ะ เมื่อสักครู่คุณนิพนธ์บอกว่าเปิดโลปิดไฮจะถือว่าเป็นจุดที่ดีใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วดูภาพของกรอบดัชนีในวันนี้คุณนิพนธ์ให้แนวรับแนวต้านยังไงบ้างคะ
รับก็ใกล้ๆเลยก็พันพันสี่ร้อยหกสิบ
ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ
กลมๆนะฮะแล้วก็ตัว
ค่ะ
ห้ามหลุดเลยก็พันสี่ร้อยสี่สิบเก้า
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ห้ามหลุดเลย
ห้ามปิดหลุดนะฮะ
ห้ามปิดหลุด หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ
ใช่ฮะ
เป็นแนวรับแนวต้านด้านบนมีไหมคะ
ใช่ครับ อ่าปั๊มแนวต้านข้างบนก็ หนึ่งสี่แปดสี่
ค่ะ
หนึ่งห้าสองศูนย์
ค่ะ
นะครับ
หนึ่งสี่แปดสี่ หนึ่งห้าสองศูนย์มองแนวโน้มหุ้นยังไปต่อไหมคะยังขึ้นต่ออยู่นะคะ
ครับ ยังขึ้นต่ออยู่ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ขึ้นมั่งไม่ขึ้นบ้าง
ค่ะ
เมื่อวานขึ้นแรงวันนี้ไม่ขึ้นอ่าอย่างเงี้ยไปได้เรื่อย
อืม ต่างชาติเราต้องดูไหมคะ หรือว่าก็ไม่ได้มีผลอะไรแล้ว
ๆก็ไม่ ก็ไม่ได้อยู่ในสายตา
ไม่อยู่ในสายตาเลย อยู่นอกสายตา
อยู่นอกนอกสายตา
<laughs> แล้วจริงๆ กลุ่มไหนอยู่ในสายตาเราคะ
สถาบันในประเทศ
สถาบันในประเทศเราต้องดูใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่
ถ้าเขาขายนี่มีสิทธิ์ถล่มหุ้นไหมคะ
อ่าคือเราต้องดูปัจจัยที่เขาใช้คืออะไรนะฮะถ้ามีปัจจัยทางด้านการเมืองเนี่ย
ค่ะ อืม
ปัจจัยในประเทศเนี่ยนะครับสถาบันในประเทศเขาจะขายเขาจับจับจ้องดูดีๆ
ค่ะ ค่ะ จับจ้องดูดีๆนะคะส่วนหุ้นเด่นในวันนี้จะเป็นตัวไหนนะคะคุณผู้ชม
อ่าจับจ้องดีๆนะฮะ
ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวคุณนิพนธ์จะมาแนะนำหุ้นเด่น ปรับกลยุทธ์การลงทุนประจำวันนี้นะคะ พร้อมเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นที่นี่ที่เดียวเนชั่นทีวีนะคะ ช่วงนี้เราไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
กลับเข้าสู่ Stop Loss ในช่วงที่สองนะคะ ช่วงนี้เราจะมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนเลือกหุ้นเด่นลงทุนพร้อมเปิดสายคุณผู้ชมนั้นปรึกษาหุ้นกับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะคะ กรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่ายังคงนั่งอยู่กับเราในรายการนะคะ เมื่อสักครู่คุณนิพนธ์บอกว่าแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุดนะคะแล้วห้ามปิดต่ำกว่า
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า จุด
ครับ
นะคะ ดูการกำหนดกลยุทธ์ช่วงนี้นักลงทุนต้องกำหนดยังไงดีคะ คนที่มีหุ้นอยู่ถือต่อได้ไหมคะ
คือหุ้นตอนนี้นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นแนวโน้มขึ้นกันหมดนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะมีหุ้นแยกเป็นประเภทนะครับทีนี้ถ้าเราไม่มีเครื่องมือเราก็จะไม่รู้ถ้าเราดูตามนะครับจะเห็นว่า
ค่ะ
หุ้นเนี่ยกลยุทธ์เราต้องทำหลายอย่างเลยนะครับกลุ่มแรกเนี่ยก็คือ
ค่ะ
Let Profit Run นะครับก็จะเป็น กลุ่มหุ้นโรงพยาบาลนะฮะ
หุ้นโรงพยาบาลถือ
บี ซีเอช Delta อี
ทำกำไรต่อ
อาร์ ดับเบิลยู เยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
เราเราเราดูทั้งหมดหกร้อยตัวเลยนะฮะ เคเค
ค่ะ
พี Mint เอส ซี ซี True ที ที เอ เค ที บี สวัสดิ์นะยกตัวอย่างนะครับ อีเอ
ค่ะ
นะฮะ ที่เริ่มมาวันนี้ก็เป็น แจ๊ส บี บี แอล เอส ซี บี K-Bank ที เอ็ม บี ที่พูดถึงเนี่ยไม่ถือว่า
ค่ะ
Let Profit Run นะฮะแล้วเราดูสัญญาณอีกาตัวแรกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อีกาตัวแรกมาเมื่อไหร่เราค่อยขายนะฮะ
ค่ะ
กลุ่มที่สองก็คือมีสัญญาณขายแล้วนะฮะ บี อี ซี แอล กันกุลเมเจอร์เนี่ยเราก็
บี ซี แอลกันกุลเมเจอร์ดูจังหวะขาย
ดูจังหวะ ดูจังหวะขาย กลุ่มที่ปรับฐานอยู่ก็คือกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง
รับเหมาก่อสร้าง
ปรับฐานอยู่นะฮะอาจจะลงต่อก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าจะถ้าจะขึ้นวันนี้ต้องขึ้นเลย
ต้องขึ้นเลยนะคะ
อ่าแล้วตอนซื้อตอนมันทำนิวไฮถ้าไม่ทำนิวไฮก็ยังปรับฐานอยู่นะครับ
กลุ่มรับเหมา อย่าอย่าเพิ่งไปสนใจ ค่ะ
เพราะนั้นหุ้นเนี่ยมันจะมีเยอะกลยุทธ์เนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็น เป็นอะไรนะครับเป็นหลายแบบเลยอยู่ที่ว่าเรามีหุ้นอะไรนะฮะแต่โดยหลักๆก็คือหุ้นจะเลือกมาเล่นนะฮะเป็นวันละตัวอย่างเมื่อวันก่อนเราแนะนำไปก็คือแนะนำ True นะฮะ
ค่ะ
True นะครับเมื่อวานนะฮะแนะนำ True
อ่าเราเมื่อวานแนะนำ True ทีนี้ที่ตัว
นะครับ
True เองขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะ
เราแนะนำ True เมื่อวานเนี่ยก็คือว่าถ้าใครเป็นนักลงทุนก็คือให้ถือเพื่อการลงทุนได้
ค่ะ
นะครับ ราคาแถวนี้ถูกให้ถือแล้วซื้อหุ้นเพิ่มทุนไปเลยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนนักเก็งกำไรก็ว่าไปนะครับแปดบาทห้าสิบเก้าบาทแล้วแต่แล้วแต่จะจะเก็งขายตรงไหนนะฮะ
อืม แสดงว่าคือ True นี่
ใช่
คุณนิพนธ์มองว่าน่าเพิ่มทุนเหรอคะ
ดูว่าสวยแล้วดูว่าดีละเป็นบริษัทละ
เหรอคะ ค่ะ
มีมีทรัพย์สินหนี้สินมีทุนมีส่วนของทุนละเดิมไม่เคยมีเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่เคยมี book value ตอนนี้เริ่มมี
อย่างนี้เพิ่มทุนเพิ่มทุนได้
นะครับแต่ธุรกิจธุรกิจเขามีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับธุรกิจมีอยู่แล้วพองบการเงินมาลงตัวเนี่ยนะครับพอเอาส่วนทุนมาใส่เนี่ยส่วนของส่วนของอ่า ดี อี เรียก debt to equity ratio เนี่ยมันจะคำนวณได้ละ
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่คำนวณจาก earning เนี่ยคำนวณได้ทั้งหมดเลยไอ้ส่วน equity นะฮะคำนวณได้ทั้งหมด
อืม
มันก็จะเป็นอัตราส่วนที่เป็นเอาว่าเป็นบริษัทละ
ค่ะ
ก็ดีเลย
แสดงว่าถ้าคุณผู้ชมทางบ้านมีอยู่ต้นทุนสักวันสองวัน
นะครับ ใช่ เท่าไหร่ก็ต้องถือไว้ละ
ถือไว้แล้วเพิ่มทุนด้วยใช่ไหมคะ
อ่าถือไว้
ใส่เงินเข้าไปด้วยเพิ่มทุนเพิ่มทุนแล้วจะกำไรมากกว่าขายทำกำไรในการเก็งกำไรไหมคะ
ต้องเพิ่มทุนด้วยนะฮะ อันที่สองพอเขาได้ strategic partner มาคือ
ค่ะ
China Mobile เนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าจะได้ลูกค้าเพิ่มมาอีกแปดร้อยล้านคนเลยที่จีนนะฮะคือไม่ถือว่าโครงข่ายที่เป็น
ค่ะ อืมค่ะ
interconnection
ค่ะ
นะครับ network นะมันจะได้ได้มาเลย
ค่ะ
อันนี้ทำให้ True เนี่ยมองดูดีเลย
มองดูดี
อันนี้มองคิดในแง่ของการลงทุน
ค่ะ
นะครับเมื่อ
ในแง่การลงทุนนะคะ
เมื่อธุรกิจพร้อมการเงินพร้อมนะครับมันก็พร้อมที่จะไปนะฮะ
ค่ะ
เมื่อก่อนจุดอ่อนของมันก็คือมีความเสียหายทางด้านการเงินเพราะว่าไปขาดทุนเพราะขาดทุนมาจากโครงการที่แก้ไม่ได้คือสามล้านสามล้านเลขหมายนะครับซึ่งตอนนี้โอเคเขาก็เสียหายไปเยอะมากนะฮะแต่เจ้าของใหญ่เขาก็รับผิดชอบอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเราเรียกว่าดีละเริ่มดีละนะครับ
ขาดทุนตลอด ค่ะ ค่ะ ค่ะเอ๊ะ ค่ะ แล้วมีความเสี่ยงไหมคะที่เขาจะเพิ่มทุนอีกในอนาคตนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีพันธมิตร
อ๋อไม่ดูดูจากตรงนี้ไม่มีแล้วเพราะว่ามันจะเริ่มกำไรแล้ว
ค่ะ
จากการที่หนี้หนี้ที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยประมาณแสนล้านนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเงินที่ได้มาจากการเพิ่มทุนเนี่ยไปลดหนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
อันที่สองก็คือเรตติ้งของการออกหุ้นกู้เนี่ยนะครับที่ดอกเบี้ยแพงๆเนี่ยมันจะลดลงมาเลย
อ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะว่าเพราะว่าส่วน ดี อี อ่ะส่วน E มันมีแล้วเพราะฉะนั้นหุ้นกู้ที่จะออกรอบใหม่ไปชำระของเก่าเนี่ยฮะเรตติ้งจะลดลงมาทันทีเลยนะครับทำให้ประหยัดดอกเบี้ยไปได้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นกำไรของเขาเนี่ยมันจะโตมาจากการประหยัดค่าใช้จ่ายพวกนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ
อย่างนั้นใครมีทูอยู่แนะนำเพิ่มทุนนะคะ
แนะนำเพิ่มทุนฮะแนะนำถือต่อในแง่การลงทุนถือต่อนะครับ
ในแง่ของการลงทุนถือต่อ ถือต่อในการลงทุน แต่การเก็งกำไรนะคะ
อ่า
แนวต้านอยู่ที่บริเวณไหนคะ
ก็ว่าไป แนวต้านก็ทุกๆห้าสิบตังค์
ทุกๆห้าสิบตันเป็นแนวต้าน
ใช่
ถ้าเบรกได้ก็ไปต่อนะคะตอนนี้ก็แปดบาทห้าสิบสตางค์พยายามเบรกอยู่
ครับคือคือเห็น สองหลักนะฮะสองหลักนะ
ค่ะ เห็นสองหลักนะคะ
อ่าเราเราเราไม่ทราบว่าเขาจะซื้อหุ้นครบเมื่อไหร่
ค่ะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตมาดูตัวของ
นะครับ
ดี แท็ก กับ Advance กันบ้างนะคะ แหมราคาลงมาเยอะเลย
ครับ
แถม ดี แท็ก มีข่าวอีกนะคะ ว่าขออนุญาตเพิกถอนหุ้นจากสิงคโปร์ด้วย คือ สองตัวนี้เนี่ย
ครับ
พอ True เริ่มที่จะมีฐานะทางการเงินแข็งแกร่ง
ครับ
สองตัวนี้ลำบากไหมคะ
ถ้าเราดูก่อนว่าไอ้ สี่จี เนี่ยมันมีแค่สองใบ
ค่ะ
นะฮะมันจะเริ่มมีปัญหาว่าใครไม่มี
นั่นน่ะสิคะ
ใครไม่ได้แต่ True เนี่ยมันรอดว่า True มี สี่จี อยู่แล้ว
อืม
นะครับอันนี้ถ้าถ้าสองสองเจ้าที่ได้เนี่ยเป็นเป็น ดี แท็ก กับ Advance มันก็จบไปใช่ไหมฮะแต่ถ้า
ค่ะ
True ไปประมูลนะแล้ว ดี แท็ก ไม่ได้หรือ Advance ไม่ได้
อืม
มันก็กลายเป็นสองคนเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มเสี่ยงที่เจ้าหนึ่งจะไม่ได้
ค่ะ
สี่จี
ค่ะ
นะครับแต่ในความเป็นจริงผมคิดว่าก็คงคงได้ทั้งทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองดี
แล้ว
แท็ก ก็จะมีมีเรื่องของการถอนหุ้นออกนะฮะจากจากที่
ใช่ค่ะ ประเทศสิงคโปร์
สิงคโปร์นะฮะ
ก็เช้านี้ราคาก็ลงต่ออีกนะคะสำหรับตัวของดี
จริงๆมันการแบ่งแบ่งแบ่งหุ้นไปไปจดทะเบียนแล้วก็มันคงไม่ได้ระดมทุนอะไรที่สิงคโปร์มันคงไม่ได้มีผลอะไร
แท็ก ค่ะ คือเหมือนสภาพคล่องก็น้อยด้วยอะไรด้วย
เออมันไม่ได้มีผลอะไรไปเสียค่าใช้จ่ายเปล่าๆนะฮะผมว่าประเด็นของการถอนหุ้นออกจากสิงคโปร์เนี่ยไม่ได้มีผลอะไร
ค่ะ ก็ถอนกลับมา ไม่ได้มีผล
ใช่
ลบอะไรนะคะ
แต่ผลเนี่ยในแง่ของของเรื่องของธุรกิจมากกว่า
ค่ะ
นะครับในเรื่องของโครงข่ายนะฮะผมว่า Advance เนี่ยไม่ได้เสียไม่ได้เสียเปรียบเท่าไหร่แต่ ดี แท็ก อาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะฮะ
ค่ะ อย่างนี้คนที่ถือ Advance กับ ดี แท็ก ยังไงดีคะ
เราคิดว่า มีการซึ่งมันเกิดขึ้นวันสองวันเนี่ย
ค่ะ
มีการปรับพอร์ตนะฮะของกองทุนขนาดใหญ่หลายๆกองเนี่ยนะครับที่ไม่เคยมีหุ้น True นะครับ ในขณะที่กองทุนเขาเป็นกองทุนที่ อยู่ในหุ้น ไอ ซี ที นะครับมันมีขนาดอยู่สมมุติว่าต้องซื้อ ไอ ซี ที ได้ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับเขาก็ต้องขาย Advance เนี่ยกับกับ ดี แท็ก ออกไปแล้วก็เอา True ใส่เข้ามา
จะซื้อ True ค่ะ
ซึ่งมันก็คงจะจบภายในวันสองวันนี้เพราะนั้นในหุ้นของ
อ่า
Advance กับ ดี แท็ก มันก็จะกลับมาปกติเอง
กลับมาปกติเพราะฉะนั้นเป็นจังหวะการซื้อได้นะคะ
อย่าตกใจ ใช่ครับ เป็นบาทซื้อได้ครับ
จังหวะซื้อได้นะคะสำหรับตัวของ Advance กับตัวของดี
ใช่ครับไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะ
แท็ก ส่วนเรื่องของการถอดการจดทะเบียนที่สิงคโปร์สำหรับของ ดี แท็ก ไม่ได้มีผลกระทบในเชิงลบนะคะเพราะฉะนั้นอย่าตื่นตระหนกไปค่ะ
ไม่ได้มีผลอะไร ครับ ครับ
ส่วนหุ้นแนะนำในวันนี้ค่ะ คุณนิพนธ์แนะนำเป็นตัวไหนคะ
ผมแนะนำแจ๊สนะฮะ
ตัว Jasmine นะคะ ตัว Jazz ค่ะ
จัสมินนะ
ราคาก็รู้สึกว่าจะขึ้นมา นิดนึงแล้วนะคะ
จริงแนะนำมาจากภาคเย็นแล้วนะครับ
ค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
แจ๊สเนี่ยก็คือในทางเทคนิคนะครับก็ การผ่านแปดบาทสามสิบห้ามาเป็นสัญญาณซื้อการผ่านแปดบาทห้าสิบนะครับก็เป็นสัญญาณบูลลิชขึ้นไปเลยนะฮะอันนี้ก็มีมีเรื่องที่
ค่ะ ค่ะ
คณะกรรมการเขาอนุมัตินะฮะ
ค่ะ
ซื้อหุ้นคืนเจ็ดร้อยสิบสามล้านหุ้นนะครับการซื้อหุ้นคืนน่ะมันจะมีผลทำให้กำไรต่อหุ้นมันเพิ่มขึ้นถ้าการซื้อหุ้นคืนเนี่ยแล้วเอาไปลดลดทุนเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มันก็จะทำให้ supply ในตลาดมันลดลง
เชิงเชิงลงทุนได้ใช่ไหมคะ ตัวของ แจ๊ส หรือว่าเก็งกำไร
แจ๊สในในแง่ของพื้นฐานไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะดีอยู่แล้วนะครับมีปัญหาว่าสภาพคล่องในตลาดมันเยอะไป
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นการที่
ซื้อหุ้นคืนมาบ้าง
เขากำหนดซื้อหุ้นคืนกลับมาเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้
ดูดซับ
supply ในตลาดมันน้อยลง
ค่ะ
ทำให้ราคาหุ้นมันสะท้อนพื้นฐานได้ดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ อย่างนี้
ก็แนะนำซื้อวันนี้เป็นวันแรกนะฮะ
แนะนำซื้อวันนี้เป็นวันแรกแล้วถือไปขนาดไหนดีคะ
ใช่ครับ ก็แนวต้านก็อยู่ที่ห้าสิบตังค์ทุกห้าสิบตังค์
ค่ะก็ถ้าเบรกแปดบาทห้าสิบไปได้ก็ไปเก้าบาท
แปดบาทห้าสิบเก้าบาทเก้าบาทห้าสิบสิบบาท
ค่ะอ่า
แล้วแต่ว่าหุ้นแบบนี้มันเก็งตามข่าวนะฮะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าเขาจะเล่นกันไปถึงไหนแต่พื้นฐานถึงสิบบาทมันก็
ค่ะ
support อยู่แล้ว
ค่ะเพราะฉะนั้นแนะนำเป็นตัวของตัวของเจสมินพื้นฐานสิบบาทยัง
ครับ
support อยู่นะคะบริเวณแนวต้านก็แปดบาทห้าสิบพอดีเดะเลยตรงนี้หน้ากระดาน
ใช่ครับ ครับพอดีมีสัญญาณซื้อในระยะกลางเข้ามาด้วยนะในทุกสัญญาณเลยนะฮะเพราะนั้นก็ซื้อก็ระยะยาวมันบอกระยะกลางบอกเลยว่ามันไปต่อนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะระยะกลางไปต่อนะคะ
นะครับ ระยะกลางมันสั่งซื้อระยะยาวเนี่ยก็สั่งซื้อ นะครับเป็นสัญญาณทางเทคนิคก็สั่งซื้อเกือบทุกตัวอยู่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเบรกแปดบาทห้าสิบก็แนวแนวต้านถัดไปอยู่ที่เก้าบาทแนะนำเป็นตัวของแจ๊ส
มันเป็นเป็นวันซื้อวันวันแรกวันแรกๆวันแรกๆนะฮะ
วันแรก ค่ะเพราะฉะนั้นข้อขวา
ซื้อแล้วมันอาจจะย่อลงอะไรลงไม่ต้องไปไม่ต้องไปนั่นมันฮะ
ค่ะ
นะครับ
แนะนำเป็นตัวของจัสมินนะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เริ่มทยอยเปิดสายนะคะมีสายของคุณชมพูนุชเข้ามารอแล้วนะคะคุณชมพูนุชสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
อยากอยากจะถามเรื่องการบินไทยค่ะ
ค่ะถือ
ว่าแนวต้านเท่าไหร่แล้วถือระยะ
ถือ ถือไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
กลาง เอ่อไม่ค่ะกำลังจะตัดสินใจว่าจะซื้อดีหรือหรือเปล่าค่ะณราคาที่สิบห้าบาทห้าสิบประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะเดี๋ยวรอฟังคำแนะนำนะคะสำหรับตัวของการบินไทยเพราะว่าก็
ค่ะ
มีการปรับขึ้นมาจากข่าวของการเก็งกำไรนะคะว่าเอ๊ะเรื่องของบริหารจัดการโครงสร้างภายในของเขางดตั๋วฟรีจะช่วยดันให้มีรายได้ที่ดีขึ้นไหมกำไรที่ดีขึ้นไหมนะคะ ราคาไล่ขึ้นมาแล้วนะคะร้อนแรงราคาหน้ากระดานตอนนี้เช้านี้พักที่ สิบห้าบาทหกสิบ ถ้าถือลงทุนได้ไหมคะหรือว่ายังไงก็ดูไม่มีเสน่ห์
คือจากคำถามด้วยคือยังไม่ได้ซื้อ
ค่ะยังค่ะ
เราก็ต้องการซื้อหุ้นลงทุนฮะถ้าเราจะซื้อลงทุนเราต้องดูพื้นฐานหุ้นก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ พื้นฐานยังไม่ค่อยดีนะคะ
มันไม่มีอะฮะ
ค่ะ
คือคือมันมีปัญหาเรื่อง กระบวนการบริหารจัดการในการบินไทยเนี่ย
ค่ะ
คือเยอะมากเลย นะครับผมไม่ทราบว่าเรื่องอะไรมันไม่ได้เป็นมาตรงนี้มันเป็นมาหลายสิบปีแล้วนะฮะ ไอโครงการในการบินไทยเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยโปร่งใสโปร่งแสงเท่าไหร่นะฮะไถเข้าไปก็เด้งออกมาหมดนะครับไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะฮะ
ค่ะ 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 ถ้าปรับปรับเปลี่ยนโครงสร้างผู้บริหารล่ะคะ
ไม่รู้ผลประโยชน์อะไรมากมายจริงๆจริงๆการบินไทยเป็นรัฐวิสาหกิจเป็นของคนทั้งชาตินะผมว่าคสช.ต้องน่าจะเข้าไปนะเข้าไปทำอะไรก็ได้ที่ทำให้มันแบบมันโปร่งใสขึ้นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ เหมือนมันมีกระแสเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าดูจากพื้นฐานตอนนี้
ผมผมว่าไม่กระแสผมว่ามันต้องทำนะเพราะไม่งั้นเนี่ยนะครับไปซื้อนกแอร์ดีกว่าฮะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นยังไม่แนะนำนะคะ
คือซื้อหุ้นต้องดูพื้นฐานก่อนผมคิดว่าในเชิงเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตวิทยานะครับการลดไอ้ไอ้ค่าอะไรตั๋วเครื่องบินใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ให้ยกเลิกสิทธิ์พวกนี้ผมว่ามันเป็นเงินแบบว่าจิ๊บจ้อยมากกับขาดทุนปีแปดพันล้านในขณะที่คนอื่นเขากำไร
เล็กๆน้อยๆค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้น
นะครับ
ยังไม่แนะนำนะคะสำหรับตัวการบินไทยค่ะไม่น่าสนใจค่ะต่อที่สายของคุณรพีพัฒน์นะคะคุณรพีพัฒน์สวัสดีค่ะปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ
ไม่ไม่ไม่น่าสนใจนะครับ
คุณรพีพัฒน์ปิดเสียงทีวีก่อนค่ะถ้าไม่อย่างนั้นขออนุญาตไปที่สายถัดไปนะคะ ทางทีมงานคะขอสลับสายไปอีกสายหนึ่งเลยนะคะ ไปต่อที่สายของคุณจิรพัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
อยากถามเทสโก้โลตัสครับ
เอ่อหุ้นตัวไหนนะคะ
เทคโกโลตัสครับ
อ๋อเป็นกองทุนนะฮะ
น่าจะเป็นกองทุนหรือเปล่าคะ
ครับ
กองทุนก็ผมคิดว่าเราเวลาเราซื้อตั้งแต่แรกเราก็ต้องคิดว่ายิวมันมันคุ้มไหม
เอ่อกองค่ะ
นะครับ ถ้าคุ้มก็ถือต่อไป
ค่ะ
เพราะการค้าเขายังดีอยู่นะครับ
ค่ะ ช่วงนี้
ไม่ฮะ
ขอให้คุณ
มันไม่ขึ้นเลยไง
ก็ก็มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
มันอยู่ที่ตอนเราซื้อเราต้องเข้าใจว่ามันต้องซื้อให้ครบกำหนดเวลาแล้วก็ได้ยิวครบ
อ๋อ
ครบถ้วนที่เราต้องการก็คือจบนะฮะไม่ได้ซื้อเพื่อต้องการให้ราคามันขึ้นอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
พวกนี้เป็นการถือเพื่อการลงทุนนะครับ
อ่าโอเคครับ
ค่ะเป็นการลงทุนในระยะยาวหน่อยนะคะอ่าเดี๋ยวทางทีมงานมีสายถัดไปก็คุณระพีพัฒน์กลับมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับ ครับ
คุณระพีพัฒน์สวัสดีค่ะ
ค่ะ จะถาม ที ที ซี แอล อะค่ะ ติดอยู่ที่สามเก้าห้าสิบอะค่ะ
สามสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์นะคะ
ค่ะถือได้ไหมคะ
ค่ะ ขอคำแนะนำนะคะขอเป็นสายสุดท้ายนะคะสำหรับสายนี้ ที ที ซี แอล ค่ะ
ก็ยังยังอยู่ในแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับระยะกลางปรับฐานอยู่นะฮะ
ค่ะ
ยังไม่มีอะไรระยะยาวยังขึ้นอยู่นะครับแต่อยู่ยังถือได้อยู่นะครับ
ค่ะ ถือได้อยู่นะคะสำหรับ
ยังถือได้อยู่นะครับแต่ระยะกลางยังลงอยู่นะฮะ
ระยะกลางลงอยู่แต่ระยะยาวก็
ยังลงยังปรับฐานอยู่ ก็ต้องทนนิดนึงสามหกบาทอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะอดทนนิดนึงนะคะ
ครับ
สำหรับการปรับกลยุทธ์ช่วงนี้อยากให้คุณนิพนธ์แนะนำกลยุทธ์แล้วก็รวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ ที เฟด ด้วยนะคะ
สำหรับ ที เอฟ อี ซี นะครับก็เป็นยังเป็นย่อรองอยู่นะฮะแล้วก็ดูดู stop loss นะครับ
ค่ะ ย่อลองอยู่นะคะ อ่าเดี๋ยวเราดูประกอบนะคะสำหรับตัวของ
ตลาดจะเป็นขึ้นอยู่นะครับ
ที เฟด
stop loss ก็อยู่ที่เก้าเจ็ดเจ็ดนะครับ
ค่ะ
ย่อรองก็คือเนี่ยเมื่อเช้าย่อลงมาแล้วนะครับประมาณเก้าแปดหกอะไรแถวนี้ก็เป็นรองทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
ยังไม่มีสัญญาณ short อะไรเกิดขึ้นนะครับผมดูนิดนึงมีสัญญาณ short ไหมนะครับ
ค่ะ สำหรับดัชนีล่าสุดตอนนี้ติดลบ สองจุดหนึ่งสอง จุดนะคะยืนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด จุดค่ะ สำหรับตัวของ ที เฟด เองนะคะเดี๋ยวรอคำแนะนำจากทางคุณนิพนธ์นะคะ
ย่อรองแต่ใช้สัญญาณน้อยลงนะครับ
ค่ะ
ผมดูนิดนึงว่าสัญญาณจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะสัญญาณ short นะครับ สั้นสุดนะฮะสัญญาณ short สั้นสุดที่เกิดขึ้นก็คือเก้าแปดศูนย์นะฮะ เก้าแปดศูนย์จุดเก้า นะฮะ
เก้าแปดศูนย์จุดเก้านะคะ
สัญญาณ short ถึงจะเป็น short นะครับตรงนี้ยังไม่
ค่ะ
short เลยนะฮะ
ตอนนี้เก้าแปดเก้า
สัญญาณ long
ยังคะ
ยังสร้างหรือยังสัญญาณ long ใกล้สุดก็คือ เก้าเก้าสองจุดหนึ่ง นะฮะ
เก้าเก้าสองจุดหนึ่ง
แต่กลยุทธ์ก็คือเป็นย่อ long ฮะพอย่อ long เราก็ไม่รู้แล้วก็สรุปว่าไม่ต่ำถ้าไม่ต่ำกว่า เก้าแปดศูนย์จุดเก้า ก็คือเป็น long ทั้งหมดนะฮะ
เก้าแปดศูนย์จุดเก้า
ก็เป็น long ทั้งหมด
เก้าแปดศูนย์จุดเก้า ถ้าเกิดว่า
ซึ่งเมื่อเช้าน่าจะเกิดไปแล้วนะฮะเก้าแปดหก
ยังไม่ต่ำกว่ายังยังถือลองอยู่นะคะ
อาจจะเป็น long อยู่นะ
อ่าก็เป็นกลยุทธ์
ยังยังไม่มีสัญญาณ short นะครับ
ยังไม่มีสัญญาณ short นะคะ
มียังมีโอกาส long ได้ที่ราคาดีๆอยู่นะฮะ
ค่ะ
นะครับ
อาจจะมีโอกาสย่ออีกสักนิดนึง
มีฮะยังมีโอกาสอยู่
นะคะส่วนการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนของ เซ็ต Index ไทยนะคะการลงทุนในลักษณะของ trading หรือว่าการลงทุนในระยะกลางระยะยาวอยากให้คุณนิพนธ์ทิ้งท้ายสรุปช่วงนี้นิดนึงค่ะ
หุ้นมันจะเป็นหุ้น public นะฮะเราก็เลือกมาเล่นทีละตัวเพื่อทำให้ตลาดหุ้นมันมันมันมี
ค่ะ
movement ของมันไปเรื่อยๆนะครับตามตามอะไรครับตามสภาพที่ของเราอ่ะเราเราต้องยอมรับว่าเราอยู่ในภาวะที่ผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับตลาดหุ้นตอนนี้ภาวะก็ผิดปกติผมสรุปตรงๆนะครับ
ค่ะ
อย่าไปคาดหวังอะไรมากนะฮะมันยังผิดปกติอยู่นะครับการวิเคราะห์หุ้นนะครับ ทั้งวอลุ่มหุ้นราคาหุ้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมยืนยันว่ามันผิดปกติอยู่
ค่ะ
นะครับแต่มันเป็นผิดปกติในทางดี
ทางดีนะคะ
อ่าไม่ใช่ในทางไม่ดีนะแต่มันผิดปกตินะฮะถ้ามันมีอะไรอ่าผมสรุปว่าสุดท้ายเนี่ยหุ้นมันจะขึ้นไปอีกไกล
ค่ะ ค่ะ
แต่แล้วระยะสั้นๆเนี่ยมันอาจจะมีอะไรผิดปกติให้เราตกใจ
อืม
นะครับหรือให้เราเซอร์ไพรส์
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นจังหวะก็ได้ยังไงก็มาติดตามคุณนิพนธ์ได้นะคะ
ใช่ ใช่ใช่
ในรายการ Stop Loss ถ้าโฟนอินนะก็เป็นประจำทุกวันอังคาร แล้วก็วันศุกร์ถ้าหากว่าสดในรายการเปิดสายถามหุ้นแบบนี้ก็จะเป็นเช้าวันพุธแบบนี้ก็หมุนมาที่ Nation ที วี ที่นี่ที่เดียวนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะ กรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ คุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะ อีกหนึ่งชั่วโมงเราจะขึ้นคลิปวิดีโอไว้ให้ที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะคะ หรือว่าจะเข้าไปคลิกไลค์ที่แฟนเพจของ Stop Loss ก็ได้ด้วยเช่นกัน หรือไปที่แฟนเพจของธนวันก็ได้ค่ะ ชื่อรู้ทันหุ้นบ่าย เราจะขึ้นคลิปวิดีโอไว้ให้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ยังไงคุณผู้ชมสามารถที่จะเจาะตลาดหุ้นได้ทาง Nation ที วี ของเรา พบกันอีกครั้งในช่วงเวลาบ่ายสอง และช่วงสรุปปิดตลาดนะคะ ในช่วงเวลาสี่โมงครึ่งค่ะช่วงนี้ THANAWAN PANTHACHOT คุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่า และทีมงานทุกคนลาไปก่อนในช่วงเช้านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ